อ่ะพี่นินวันนี้ชวนมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ อืม
ตามสัญญาเลย
ว่า
หนี้ที่ติดไว้
จะคืนแล้ว
ไม่ไม่มีเพราะนั้นตามสัญญาก็คือ
อะไรเนี่ย
<laughs> จะพาแกมาเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นขัดดอกสักหนึ่งมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเออใช่เพราะที่แรก
ขัดดอก ถามเจ้าหนี้ไหมขัดใจหรือเปล่า
<laughs> ขัดใจป่ะไม่รู้แต่ขัดดอกไปก่อนแล้วกันหนึ่งมื้อที่ร้านนี้ทะเด
คาโกโนยะของโปรดร้านโปรดค่ะชอบทานเนื้ออยู่แล้ว
yes อ่า รู้อยู่แล้วว่าพี่นินชอบกินชาบูแล้วก็อาหารญี่ปุ่นเพราะนั้นร้านนี้เขาบอกว่า the best เลยเรื่องเนื้อเรื่องซุปทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขามีซุปพิเศษเป็น seasonal หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบพิเศษเฉพาะช่วงนี้ด้วย
อืม
วันนี้พามาอันนี้ถือเป็นดอกนะส่วนเงินต้นอย่าเพิ่งหวังโอเคปะ
เป็นลูกหนี้ที่อยู่เป็นนะคะ
ตามนี้นะ
เออ
อ่ะไปลุย แช่แด เป็นไงมื้อนี้สจนิน
ดีค่ะ รอทานนี่เตรียมตัวล้างท้องมาเลย
<laughs> เต็มโต๊ะเลย ดีมากนี่ไม่กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่กินมาตั้งแต่บ่ายโมงกะมาทานเต็มที่เลย ค่ะ
กระเพาะมันจิ๋วเหลือเกินเว้ยอย่างที่บอกไปว่าฉันจะมาขัดดอกแกไอ้คันจะใช้ตัวเข้าไปแลกก็ไม่คุ้มเพราะนั้นก็
ไม่ไม่น่ามีใครรับด้วยนะคะ
เหรอเพราะนั้นเอาเป็นอาหารญี่ปุ่นดีกว่า
ค่ะ อ่าดีกว่าเยอะ
แกชอบอยู่แล้วแล้วยิ่งชาบูนี่นะคาโกะโนยะร้านนี้นี่ของเขาดีมาก
ค่ะ
original จากญี่ปุ่นเลยสจอ่ะข้างหน้าเราก็มีตอนนี้มีพวกเซตชาบูตรงนี้นี่แล้วก็มีซาชิมิด้วยของโปรดพี่นินเขาส่วนในพวกของทอดนี่แกไม่ต้องเดี๋ยวฉันกินเองฉันชอบอยู่แล้วของทอดเนี่ยส่วนนี้ก็มีมี ข้าวปั้นตามนี้
ค่ะ
ส่วนซุปที่เป็น original ของเขาคือสุกี้ยากิตัวนี้แล้วก็อันนี้เป็นซุปเป็น seasonal คือทุกๆสามเดือนหรือทุกๆไตรมาสเขาจะมีซุปพิเศษของเขามาก็คือซุปข้าวซอยเพราะนั้นเดี๋ยวรอมอไซค์วินแป๊บหนึ่งเพราะซุปจะเข้าซอย
แฮ่
<laughs> ใช่อย่างนั้นแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกไปไอ้เรื่องหนี้เรื่องอะไรแกก็อย่าไปคิดมากวันนี้ก็ถือว่าเป็นขัดดอกไปก่อนโอเคนะ
ได้จะลืมสักสองชั่วโมงนี่แหละอารมณ์ดีๆทานอาหารลืมได้
เพราะว่าฉันน่ะไปบอกพวกทีมงานมาแล้วโปรดิวเซอร์แป้งเนี่ยก็หักเงินเดือนมาเพื่อมาใช้ดอกแกตรงนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืมเนี่ยยืนยิ้มฟันยื่นอยู่เนี่ยตอนนี้เราอยู่กับพี่ผู้จัดการของที่ร้านพี่โจ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่โจ้
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมาแนะนำพี่นินบ้างโดยเฉพาะสายเนื้อ
ตัวนี้ เนื้อครับผมของที่ร้านคาโกโนย่าครับผมตัวแรกเลยครับผมออสเตรเลียครับผม
นะ อ่า
เนื้อออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียอ่ะ
ออสเตรเลีย
ครับ
พี่นิน
ค่ะอ่าแม่
ผม อันนี้เป็นวากิว outside ครับผมในวากิว
อ๋อ
outside
วากิววากิวอันนี้ของโปรดพี่นินเหมือนกันโอเค
ครับผม วากิว outside ครับตัวนี้เป็น Australian brisket ครับผม
อันนี้เป็นหมูใช่ไหมพี่
เป็นเนื้อครับเนื้อ Australian brisket ครับผมเนื้อ
เนื้อหมดเลยโอ เคโอเค
ค่ะ
จะมีสี่ตัวครับผม
อ่าโอเค
ในเซ็ตเจ็ดสี่เก้านะครับ
เอาละ
ค่
ครับ
หิวใช่ไหมนี่แหละ
ะ
หกถาดกันไปแล้ว
อันนี้เป็น ยู เอส Short Plate ครับผมเนื้อเหมือนกันยู
อ่าอันนี้เป็นของ
เอส Short Plate ครับผม
ยู เอส
ครับผม
โอเค จัดไป
ครับผม
มา
อ่า
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของหมูครับผมเบคอนครับ
มาเลย นี่ของฉัน
เบคอนครับผม
อ่า เบคอนจัดไป
อันนี้เป็นสันคอหมูหมูดำคุโรบุตะครับ
นี่ชื่อก็บอกแล้วหมูดำส่งมานี่สิไม่ใช่หมูนิน
หมูดำคุโรบุตะครับ
ค่ะ
อันนี้หมูดำ
อ่าค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นสันคอหมู
หน้าตาไม่น่ากินเลย
เอส พี แอล ครับผม
อ่า นี่ก็สันคอหมู โอ้โหอันนี้ดูอุ้ยอันนี้ดูดีมาก
ครับผม
อันนี้ดูดีมาก
ค่ะ
ครับผม
มามามาทีนี้ต้องถาม
อ๋อชอบขาว
ถามพี่โจ้หน่อยว่าโอซาก้าเนี่ยเขาเป็นต้นกำเนิดชาบูใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นต้นตำรับของชาบูครับผมของเรา
อ่าแล้วก็เกิดที่นั่นด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็คือตรงแหล่ง original เลยแล้วก็เห็นเขาบอกว่า
ตรงแหล่ง original เลยครับ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีแบบสาขาเป็นร้อยเลยพี่
เป็นร้อยสาขาเลยครับผม
โอ้แล้วเปิดมาตั้งแต่ปีอะไรพี่
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ยังไม่เกิดเลยอ่ะ เพราะปีนี้เจยี่สิบหก
ๆเออเกิดก่อนเจ๊
โอ้ครับ เออใช่ไหมคาโกโนยะยังแก่กว่าเราอีกนะ <laughs> แล้วก็บอกว่านอกจากชาบูแล้วยังมีของแบบพวก appetizer พวกของทานเล่นเยอะมากเลยครับพี่
ครับผม ก็มากกว่าหกสิบรายการครับผม
โอ้โห ของกินเล่นมากกว่า หกสิบ รายการ แล้วเขาบอกว่าน้ำซุปนี่เขาบอกว่ามีหลากหลายสไตล์เลยพี่
หลากหลายสไตล์ครับผมมีสี่แบบครับผมน้ำซุปดั้งเดิมของสำหรับเนื้อเลยก็จะเป็นน้ำซุปคอมบุ
เป็นไงบ้างจ๊ะ อืม
เป็นน้ำต้มสุกครับผมใส่ตัวแผ่นสาหร่ายเพื่อจะดึงรสชาติของเนื้อครับผม
อ่า อ่า
ซุปที่สองก็จะเป็นตัวโซบะโชยุ
อ่า
รสชาติออกเค็มเล็กน้อย
จ้ะ
ครับผมแล้วก็มีซุปกระดูกหมูซุปทงคัตสึครับผมแล้วก็
อ่า
best seller ขายดีสุดก็จะเป็นซุปสุกี้ครับผมตัวนี้
ซึ่งที่อยู่ในหม้อของเราแล้วตอนนี้โอเค
ตัวนี้ใช่ครับผมแล้วก็จะมีเป็น season เปลี่ยนทุกๆสามเดือนครับตอนนี้เป็นข้าวซอย
อ่ะเราสุกข้าวซอยนี่จะมีถึงเดือนไหนคะ
อ่าเดือนหกสิ้นเดือนมิถุนาครับผ่ม
อามิถุนายนนั่นเองเพราะนั้น
ก็สิ้นไตรมาสอ่ะเจ๊
ยังมากินกันทันอยู่นะตรงนี้นะ เออสำหรับใครที่อยากจะแบบเขาเรียกอะไรนะรวมญี่ปุ่นกันเหนือบ้านเรานะ น่าสนใจมากนะ เออ แล้วเห็นเขาบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มน้ำซุปหรือว่าวัตถุดิบหลายส่วนเลยเอามาจากญี่ปุ่นเลยพี่
ใช่ครับผมนำเข้ามาจากญี่ปุ่นครับผม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เพราะนั้น นะพี่นิน
เพื่อคงรสชาติดั้งเดิมให้ได้มากที่สุดครับผม
วันนี้ ได้อารมณ์ญี่ปุ่นอย่างที่แกต้องการแน่นอนวันนี้เต็มเต็มเออแล้วก็อย่างที่บอกไปอ่าเมนูข้าวซอยนี่มีทุก
ค่ะ
สาม เดือน สาม เดือนถัดไปจะเป็นอะไรก็รอลุ้น
ใช่ครับผม
ถูกต้องถูกต้องอ่าตามนี้ตามนี้ตามนี้ ทีนี้เดี๋ยวให้พี่โจแนะนำของทานเล่นหน่อยไอเทมปุระนี่มันอะไรยังไงบ้างพี่ข้างใน
เทมปุระอันนี้จะเป็นเซตเทมปุระผักครับผมก็จะมีฟักทองมันหวานถั่วแขก
อ่าผัก โอเค
ครับผมแล้วก็ตัวเทมปุระกุ้งกับเทมปุระ
อ่า อ่า
ไข่ออนเซ็นครับผมข้างในจะเยิ้มๆครับผม
โอ้โหอันนี้ ทีเด็ดเลยไข่ออนเซ็น
ครับผมส่วนนี้เป็นคูเชียเกะครับของทอดเสียบไม้
นี้
อ่า
ก็คือจะชุบเกล็ดขนมปังต่างกับเทมปุระ
โอเค
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
ตอนนี้เป็น season ของเราครับผมอ่าเป็นไส้อั่วซึมิเละทอด
อ๋อก็คือมากับข้าวซอย
ครับผม ใช่ครับผมเป็น
อ๋อ
season เดียวกับข้าวซอยครับผมแล้วก็อ่องมันปูครับผม
อ๋
โอ้
อ่อง
อ
มันปูมันปูโอเคส่วนนี้ก็
มันปูครับผม
เอ๊ะ
เป็นเครื่องเคียง
จาน
เครื่อง
ข้าวซอย
นั้นก็
เคียงของข้าวซอยครับผม
อ๋อเหนือเหมือนกัน
เอาละ อ่า
อ๋อ
โอเคถ้างั้นครบแล้วถ้างั้นตอนนี้
ค่ะ
ให้พี่โจพักเลยเพราะเดี๋ยวเราจะซัดแล้ว
อ่ะ
โอเคนะพร้อมกินนะ
ค่ะ
<laughs> โอเคพี่โจขอบคุณจ้าพี่ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบั
บ
จ้าขอบคุณจ้า
คุณค่ะ
วิธีกินก็จริงๆเขาบอกว่า ไอไอวาซาบิเนี่ยเขาบอกให้ป้ายบน
นี่ไง
บนหน้ากินอย่างพี่นินนะถูกกินอย่างเจ๊เนี่ยไม่ถูกนะแต่ว่าเราถนัดแบบนี้ก็ไม่ว่ากันไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูก เอาแล้วนะลุย อืม ดีวันนี้นอกจากจะคุยจะกินแล้วเนี่ยจะชวนพี่นินคุยเรื่องลิเวอร์พูลด้วย
คุยเรื่องแมนยูดีกว่ามั้ง
สงสัยกินอาหารไม่อร่อยอะดูทรงละ อ่ะแล้วแกมั่นใจว่าแกจะได้ไปไหมแชมเปี้ยนลีก
อืมมั่นใจค่ะ
เหรอเอาไม่สบตาเลยดิ
มั่นใจค่ะ
เหรอ อ
อืมื
ม
เราสามัคคีกันก็ได้เดี๋ยวนิวคาสเซิลเขาแพ้
เออ
ใช่ป่ะอ่ะ
อันนี้ดี ฟังเสียงอีกทีนะเผื่อใครไม่ได้ยินเสียงนี่ขนาดจุ่มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่มนะ กรอบมากเลยอ่ะ
เป็นไงคะกรอบ
กรอบจริง อีกทีเผื่อคนไม่เชื่อ นะกรอบไหม อันนี้อะไร
ไม้ไง
อ่าขออันนี้ออกก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไม้เนี่ยแทงมัน นี่ ลองดูนะว่าข้างในเป็นอะไรนะ อร่อยอ่ะอ๋อรู้ละ ชีสบอล ชีสบอลอืมอืมอืมดีดูดิ
เดี๋ยวลองอันนี้ให้ดีกว่าอันนี้เจน่าจะไม่กิน ใช่ไหม
อ่าลองเนี่ยใช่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 
มันปู
เอาเว้ย ฟึบ นะพี่
กรอบมาก <laughs> นี่ค่ะ
ของฉัน ประกอบ
หอมมากค่ะ
กรอบลามไปยังของมันยังไงวะ
เห็นเจเล่นอยากเล่นมากค่ะ
โอเคนี่ว่ะฟักทองเนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่ากินง่ายดีแล้วคนกันเอง อันนี้ก็กรอบไปหนึ่งเดี๋ยว
ไม่กันเองนะแล้วสถานะเจ้าหนี้ลูกหนี้เขาไม่ค่อยกันเองเท่าไหร่
อืมเอาเนี่ยหวานนี่น้ำจิ้มพอนสึเนี่ยปกติเขาปรุงกันยังไงสจเขาคือใส่ ใช่ไหม
จริงๆก็แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ถนัดเลยฮะ
อืมแต่ว่าก็ชอบใส่อันนี้เหมือนกันค่ะ
อืม
บางคนเขาก็จะใส่ใช้เท้าเนี่ยแหละเจ๊
ขอใส่นี่ลงไปด้วยใช่ไหม
อืมแล้วก็ใส่พริกใส่อะไรเงี้ยแล้วแต่ความแซ่บ
โอเค โอเคพริกด้วยใช่ไหม
อันนี้ดีกว่าเบสิก
อ่า เออเอาแบบเบสิกไปก่อน โอเคได้แล้ว ครบถ้วนแล้วตอนนี้ อ่าฮะ หลายคนสงสัยว่าทำไมเจ๊ดำเรียกพี่นินว่าสจนะ
หรอมีคนถามมาด้วยหรอ
อืมสจเนี่ยย่อมาจากสายโจร <laughs> ไม่ใช่แซวพี่นินว่าพี่นินเขาเป็น
สมัยก่อนชอบเอายาดมเจไป
ใช่ถูกต้องก็เลยแบบบอกเป็นสายโจรแล้วกันทั้งนั้นอ่ะว่าครับ
ออกจากบ้านที่ไรอุ๊ยอ่อนเพลียเจลืมยาดมนางก็จะมีพกติดตลอด
แล้วก็หายตลอด
หายตลอด
ก่อนหน้านี้เรียกผียาดม
รู้ รู้ตัวอีกทีอยู่ที่บ้านเรียงเป็นตับเลยค่ะ
โอเค อ่ะทีนี้พี่นิน เนื้อเลยของแกเลยแกลองดิ ว่าที่เขาบอกว่า เป็นเนื้อหลายแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นไงบ้าง
เริ่มจากอันนี้ก่อนละกันเราจะรู้สึกผิดน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันน้อยสุดแล้ว
อ๋อโอเคจัดไปสจ
เนี่ยมันจะไม่ต้องจุ่มนานนะคะเดี๋ยวมันจะเหนียว
อ่าขอบคุณ อ่ะพี่นินลอง test ก่อนคนแรก
อ่า แต่คาโกโนย่าแบบเขาเรื่องชื่ออยู่แล้วเจเรื่องเนื้อ
อืมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะดูขนาดเราไม่กินเนื้อเรายังเห็นว่ามันแบบ ดูดีมากอะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฉันลองข้าวซอยให้แล้วกันนี่ ลงไปจ้าเป็นไงโอเคไหมสจ
ถึงนั่งเงียบอยู่เนี่ยค่ะ
อ่าแล้วนะนี่นะ ไม่ต้องจิ้มเลยไปอย่างนี้ อืม
เป็นไงอะเจ๊
อันนี้อันนี้ดี คือมันจะไม่ได้แบบแบบ ข้าวซอยแบบเข้มข้นมากอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเข้มข้นมากเวลากินได้ทีสองทีมันก็จะแบบเลี่ยนแล้วไง
เลี่ยนอืม
อันนี้นี่ลองลองฝั่งนี้นะน้ำสุกี้แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มพอนสึ อื้อหือ ใช่เลย ลงตัวมาก
ตอนนี้เขามีหลายสาขามาก
อ่า
ใช่เจ๊มีสิบสามสาขาแล้ว
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวชวนพี่หนึ่งคุยเรื่องลิเวอร์พูลดีกว่าคำถามง่ายๆอยู่หรือไป
อยู่
ยังไม่ได้บอก ค่อยถามกันดิ ต้องไปได้แล้วหรือนักเตะคนไหนควรจะอยู่ได้โอกาสต่อ
มีบางคนนะ
อ่าใช่ไหม
อยากให้หมดเวลามาตั้งหลายปีแล้ว
แต่ยังอยู่เลยใช่ไหม ฟังแปลกๆแต่กว่าเทปนี้จะออกแกคงไปแล้วมั้ง คนแรก น่าเป็นคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะที่สุดในฤดูกาลนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
โอ้
พี่นินมองอาร์โนในฤดูกาลนี้ยังไงบ้าง
ชอบนะเดือนที่แล้วเขาเพิ่งได้เดือนเมษายนนี้ได้นักเตะยอดเยี่ยมนะเจ๊
อ่าใช่ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะ
ดี
อยู่นะ
อยู่ค่ะ
อ่าแล้วพี่นินจะปกป้องอาร์โนยังไงกับกรณีที่โดนแฟนๆลิเวอร์พูลบางกลุ่มบอกว่าโอ้ยไม่ไหวเลยเกมรับก็ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
แต่เกมลุกเขาดีไงถ้าให้ปกป้องก็คือว่าจริงๆแล้ว
อืม
คอปก็น่าจะเปลี่ยนตำแหน่งไหมให้เข้ากับเขาเหมือนที่เล่นเนี่ยช่วงที่เขาเออ
อ๋อ ที่เล่นอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เออก็จริงนะ
ก็มันก็ต้อง put the right man on the right job ไง
ไอ้ยาแปลว่าให้คนไปอยู่ทางขวาจะได้มีทางขวาอีกสองคนเออ
อืม ใช่ก็เหมือนเทนอันโนอ่ะเออเอ๊ะ กินดีกว่า
อ๋อพี่นินมองว่าตอนนี้ที่ invert full back เนี่ยโอเคแล้วถูกปะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ก่อนในแบ็คขวามันจะแบบเกมรับหนักเกินไป
จริงๆส่วนตัวยังคิดเลยทำไมไม่ไม่ดันดันมาเล่นไปเลยเจเจอหลาดยังเล่นกลางอืมก็เจอหลาดก็เริ่มจากแบ็คขวาถูกไหม
อ๋อแบบกลางไปเลยเงี้ยเหรอ อ่าก็ใช่
อ่าอาจจะทำได้ดีก็ได้
แล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะฤดูกาลหน้าอาจจะได้เห็นมากขึ้น
ยิงนอกกรอบอย่างเงี้ยโอ้ลูกแบบ
เออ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 
assist ใช่ป่ะ
อืมอืม
อืม
คนนี้อาจจะ
คนต่อไป
อาจจะลำบากใจนิดหน่อยเพราะว่าเป็นกัปตันทีมด้วยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
เอนโดเหรอจริงๆก็ยังมองว่าโอเคนะ
อืม อืม
ก็ไม่ทำเกมเสียนะเจ
อื
ก็ก็คือคือยังไงก็ก็ยังดีอ่ะ
ม ก็ยังมีประโยชน์อยู่
ใช่ใช่
สรุปว่า อยู่
อยู่อยู่แต่อาจจะเล่นเล่นน้อยหน่อยประคองน้องอะไรอย่างนี้อ่า
อยู่นะ อ๋อคือหาตัวมาเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคอเล็กซ์ออกเลดเชมเบอร์เลน
คนเนี้ยให้อยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ลิเวอร์พูล
อยู่แมนยูได้ไหมรับไหมคะ
ไม่เอา
เพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วย
ให้มันอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเก่าดีแล้วทุกวันนี้เป็นผอโรงพยาบาลในเมืองลิเวอร์พูลไปแล้วรองผอคือนาบีเกต้า
อันเนี้ยเป็นหนึ่งในนักใช่ สองสองตัวนี้แหละเจ๊เป็นอะไรที่แบบ
อืม
ไม่เคยปลื้มแต่แรกอยู่ละ
อืม
ใช้คำนี้เลย
ทีนี้ก่อนจะไปคนต่อไป
อืม
กินข้าวซอยไปแล้ว นี่ดีกว่า ชอบมากของอะไรทอดๆเนี่ย อืม อันนี้เลยเหมือนหมูก้อนทอดตามร้านข้าวแกงอ่ะ
อืม
แต่อันนี้มันมีอารมณ์ความเป็นไส้อั่วอยู่ แล้วรสชาติดี อร่อยอร่อยอ่ะสองอันเลย
มีเป็น seasonal นะเจ๊ต้องรีบกิน
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่นินไม่กินอยู่แล้ว อันนี้
อร่อยจริง
ลองลอง
ๆนี่หมูเนาะหมู่ไม่ไผ่
อาใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ก็เป็นไส้อั่วปะเนี่ย
ใช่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  อืมโอเค อีกหนึ่งคนที่ฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มตกมากพี่นินแล้วก็เพิ่งจะกลับมาเล่นพอใช้ได้ในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาเนี่ย
นั่นก็คือ
หมอปลา
นะ
ฟาบินโญ่ มันก็ฟอร์มตกจริงต้องยอมรับ
ฟอร์มตกนี่พอเจว่าเกี่ยวกับเจ็บไหม
ด้วย
แล้วกลับมามันไม่ได้ไหม
ด้วยแล้วมันเออมันยังไม่ได้ไง
มันช้าเนาะ
อืม พี่นินว่าไงฤดูกาลหน้า อืม อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเจ๊
ได้
จริงๆได้พูดตรงๆนะ
อืม
ก็อยากได้เก่งกว่านี้
อ่า
ตำแหน่งนี้มันก็แอบสำคัญไงเจ๊
อืมจริงสำคัญเลยแหละไม่แอบอ่ะอืม
อืม คือตอนนี้ลิเวอร์พูลหน้าดีมาก
อ๋อหน้าไปเกาหลีมาเรียบร้อยแล้ว
ทำมาทั้งทีม
เนียนกิ๊บ
อืมเจ๊ลองปรึกษาดูว่าเจนคอปเขาไปคลินิกไหน
อืม เอออาจจะช่วยได้เว้ย อ๋อคือพี่นิมมองว่าตำแหน่งนี้สำคัญในยุคปัจจุบันถูกไหมในฟุตบอลยุคปัจจุบัน
ว่าอย่างนี้ดีกว่าฟาบินโยอาจจะแบบเขาอาจจะเป็นคน chill ไหมเจ๊คือเขาไม่ได้แบบคือเขาจะไม่สุดไปกว่านี้ละ
อ๋อ อ่าเข้าใจเข้าใจมันพ้นจุดที่แบบเขาแบบเข้มข้นไปแล้วถูกไหมแต่ผู้เล่นลิเวอร์พูลหลายคนก็ถูกมองแบบนั้นนะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ต้องเปลี่ยนสักครึ่งหนึ่ง
อืม อืมโอเคฟาบินโญ่ก็ก็ก็อยู่ก็ได้แต่อยากได้ดีกว่านี้ถูกไหม
อืม
หนึ่งคนที่ ฤดูกาลนี้กลับมาแล้วเล่นได้ดีมาก
โชต้า
ถูกต้อง
ชอบอยู่แล้วตัวนี้
อืมแต่เขาเจ็บง่ายนะ
ชอบสุดเลย จริงเหรอเจ๊เขาตัวเล็กมั้ง
อืม อืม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 
เล่นแล้วแบบเพื่อนดูเล่นง่ายอ่ะเข้าใจง่าย
อ่าเล่นให้เพื่อนเล่นง่ายถ้างั้นต้องชอบนี่นั่นเลยอันโตนี่ของแมนยู เล่นแล้วดูคู่ต่อสู้เล่นง่าย
อ๋อเหรอคะ
อืม
อืมดีชอบชอบชอบเรามาอยู่ในยุคที่แบบว่า
ทุกอย่างมันเร็วเนาะ
ไม่เงินมันน้อยเจ๊เมื่อเทียบกับอ่ะสมมติเป๊ปคุมซิตี้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อืม
ก็จริง แมนยูเองก็ใช้เงินเยอะนะเยอร์เก้นคล็อปเอง <coughs> ที่บอกว่าใช้เงินน้อยเนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยหรอกถ้าเทียบกับยุคก่อนแต่มันน้อยกว่าทีมที่ที่สู้กันอยู่
อืม
อืมอืม
ถูกต้อง
เออก็จริง
ก็ใน top four เนี่ย Top four top five ก็น้อยสุดละมั้ง
น่าจะน้อยสุดใช่ใช่ใช่เพราะใช้ไปแค่ดาวินกับโคดี้กัปโปสองคนก็ประมาณร้อยสามสิบ
อืม
อืมก็จริง อ่ะทีนี้ระหว่างคุยลิเวอร์พูลเดี๋ยวเรามีเมนูหนึ่งมาแบบ อยากจะทำแต่ว่าพี่นิมไม่กินเดี๋ยวเจ๊กินเอง เป็นเมนู ดี ไอ วาย ข้าวซอยซุปไข่เทมปุระ
อืมนี่มาจากรายการเจ๊ดำอะไรนะ
นี่นี่ เจ๊ดำโภชนาอ่ะอันนี้คือพระเอกของเรานะไข่ออนเซนเทมปุระแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำข้าวซอยก่อนนี่ ใส่ลงไป
ในเจ๊ดำโภชนานี่ถามทีมงานดีกว่าใครทำเก่งสุดสามพี่น้องเนี่ย
อืม ฉันดิ นี่ใส่หมูที่เราใส่ลงไปนี่
เหรอ
แล้วก็
เอาจริงๆในบ้านเจนี่สามพี่น้องนี่เจทำกับข้าวเยอะสุดเหรอ
ถ้าถ้าทำกับข้าวเยอะสุดอะป่าต๊อปแต่ถ้าทำอร่อยสุดอะฉัน
อ้าวอันนี้ถามคนในบ้านหรือยังหรือเราคิดเอง
คิดเอง ไม่เพราะว่าฉันเป็นคนทำอะไรรสชาติเข้มข้นฉันทำอะไรอร่อย
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
นี่ <coughs> นี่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  นี่นะแล้วก็เราก็ top ด้วยนี่ ไข่เทมปุระนี่ดูเป็นไง
ฟังมาตะกี้ โอ้เนี่ยเป็นไงคะ
เป็นไงเป็นไง
เก่งกาจสุดในครอบครัวอนุมาตร
นี่แล้วก็ข้าวซอยมันต้องมีนี่ อ่านิดนึงนิดนึงโอเค เขาบอกแล้วว่าข้างในมันเป็นออนเซ็นนะเพราะนั้นดู ปึ๊บ ไอ้ยาเป็นไงเป็นไงนี่
ชอบมากเลยนะเจ๊ไข่ออนเซ็นเนี่ยของโปรดเลย
อือหือ เนาะ
เจ๊ดำ
จ๋า
มีกิจกรรมแจกรางวัลจากทางร้าน Kagonoya ให้แฟนๆเจด้วย
อ่าเฉียบเลยฝากไว้ด้วยนะก็ร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะเป็น E- voucher นะทานฟรี All you can eat Shabu cost เจ็ดสี่เก้าบวกบวกบวกนั่นเองนะอยู่ที่เน็ตราคาประมาณแปดร้อยแปดสิบสองบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะจำนวนห้ารางวัลรางวัลละสองท่านนะกติกาเฮ้กติกากดไลค์
หมดนี่เลย แค่
<laughs> ถูกแล้ว
เอาถูก
กดไลค์และแชร์พร้อมเขียนแคปชั่นให้โดนใจเจ๊ดำก็รับไปได้เลยนะจ๊ะประกาศผลวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือสองพันยี่สิบสามนี่แหละนะติดต่อรับของรางวัลที่ทาง Inbox Page Kagonoya Thailand ภายในวันที่สิบมิถุนายนเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเลยกำหนดถือว่าสละสิทธิ์นะจ๊ะเธอจ๋าเอางี้นะย้ำอีกรอบนะไปดูเงื่อนไขการแจกรางวัลเพิ่มเติมได้ใน description ได้เลยนะจ๊ะและย้ำอีกรอบหนึ่งอ่านกติกาให้ละเอียดนะพวกเธอจ๋าอีหอยหลอดคราวที่แล้วแจกก็อยากจะให้แฟนๆได้ร่วมสนุกแจกของรางวัลเนี่ยก็ปรากฏว่าอันนี้ก็ก็จริงๆถามว่ามันผิดกติกาไหมมันก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่มันก็นิดนึงตรงที่ว่าก็ใช้ทั้งบ้านเลยนามสกุลเดียวกันมา สี่ห้า คนเลย
เอาเหรอ
แล้วก็มาตอบมาแชร์อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบแบ่งให้เพื่อนๆบ้างเนาะอาจจะแบบคนนึงแชร์ครั้งนึงอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว happy แล้วอะไรเงี้ยเออตามนั้นอยากให้ทั่วถึง
เขาอาจจะเป็น เอฟซีเจ ทั้งบ้านไง
เออก็ไม่แน่เว้ยเอองั้นก็แชร์โอ้ ก็หมายถึงว่าให้เขาได้แต่หมายถึงว่าก็แบ่งบ้านอื่นบ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเลือกออกมาเนี่ย
อ๋อโอเคจริงจริงจริง
การตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดอ่าตามนี้ร่วมสนุกกันนะจ๊ะอ่ะมีอะไรฝากถึงแฟนๆลิเวอร์พูลหน่อยสำหรับซีซั่นนี้ที่กำลังจะจบลง
ก็ ช่วยกันนะคะพี่นินว่าปาฏิหาริย์มีได้เหมือนสมัยตอนที่ไปดูนัดเจอบาร์ซ่าสี่ศูนย์อ่ะ
อืม อ่า อ่าอ่าอ่าที่แอนฟิลด์ที่เธอไปอยู่ในสนามใช่ไหม
อ่า ใช่ ก็ขอแค่เราช่วยกันอธิษฐานนะคะต่อพระเจ้า พระเจ้าก็จะสามารถอวยพรได้ทุกสิ่งนะคะ
นี่ใช้เด็กเส้นดีกว่านี่
เส้นสายตลอดจนคิดดูมาจี้ขนาดเนี้ย
เออเออ อืมโอเคอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามใครอยากให้เพื่อนซี้ไม่มีซั้วของเราไปกินร้านไหนยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณไปด้วยสำหรับคาโกะโนยะนั่นเองนะจ๊ะอร่อยมากเลยแล้วเดี๋ยวเราจะลุยกันให้หมดเพราะว่านี่แหละพูดคุยกันแล้วมันก็จะเพลินแบบนี้แหละนะ โอเคไว้คราวหน้าไปร้านไหนรอติดตามกับเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว
เย่เย
ส่วนวันนี้
่ ไปค่ะ
ไปค่ะ